สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาพบกับช่องอีนอัน สไมล์ด้วยนะครับ
ขึ้นเนินแล้วครับ ขึ้นเนินแล้วครับ โอ้โห โอ้โหเก่งมาก สไลด์แล้วครับ แรงไหมครับ แรงไหมครับ ว้าว
All right, get ready now.
ไม่ได้ไปเลย
You put your head in, you put your head out, you put your head in and you shake it all about. You do the hokey pokey and you turn yourself around. And that's what it's all about. You put your whole self in, you put your whole self out, you put your whole self in and you shake it all about. You do the hokey pokey and you turn yourself around. And that's what
พ่อ
ฝนตกแล้ว พิงมาเลยฝนตก
บ้า พ่อไม่อยากเล่นโกคาร์ท
วิวดีมากครับ
วันเดอร์แลนด์อะไรจะมีโกคาร์ทนะพ่อ วันเดอร์แลนด์เขาต้องมีโกคาร์ทด้วยเหรอ อ่ะพ่อ พ่อเหยียบเองเลย
มันก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่มันสูงมากเลยนะเนี่ยพ่อ เหยียบ
ไม่มีใครมา
เหยียบ เหยียบ เออ นี่เออ
นี่มีตัวอะไรครับ
บาบอนบีกับ อันติมากับ สีส้มไม่รู้ตัวใหญ่มาก ตรงนี้ตัวใหญ่มากเลย
เป็นไงครับ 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 เป็นไงครับ
นี่ไงเริ่มแล้ว
ไม่แรงหรอกแค่นี้แหละ อ่านคิดดิ อันเจ๋งมากเลย เย้ หมดรอบแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อันชอบไหม ชอบไหม
เออ
ชอบชอบ
พี่ไม่ลองเว้ย
อันชอบ
ขำน้ำตาเลย
อันเจ๋งจริงเลย อย่าดูถูกอันนะ อันจอมแก่นนะ อันจอมแก่น อันเจ๋งมาก
นั่งเฉย
เออหัวเราะอีกต่างหาก
พี่อินก็เก่งไม่ลงพี่พี่ก็หัวเราะ อ่าจริง ไอเนี่ยโหตอนแรกไปนั่งไปเล่นตรงแดดตอนแดดอะเนาะโหร้อนจริงเลยอะ
เอา ก็ แดดมันมาพอดีทำไง
เย้
เติมพลังกันก่อน ระหว่างรอรถ ไปดูพี่ไดโนเสาร์ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอีนอันสไมล์ด้วยนะครับ รอชมคลิป ต่อไปนะครับ